ชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นคำปลอบใจที่เราได้ยินบ่อยๆ เมื่อโดนชีวิตสู้กลับเข้าอย่างจังเลย และแน่นอนค่ะว่าเราก็รู้อยู่แก่ใจแล้วล่ะว่าชีวิตมันมีทั้งสุขแล้วก็ทุกข์ แต่มันก็อดน้อยใจไม่ได้จริงๆ ในวันที่เราสู้เต็มที่ แต่ว่ากลับไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราเลย สุดท้ายก็ต้องติดแหงกอยู่กับความรู้สึกที่ไม่ดี เหนื่อย จนบางครั้งก็สูญเสียการควบคุม แล้วก็ความสุขก็น้อยลงไปทุกที หากใครเป็นแบบนี้อยู่อาจจะถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราต้องย้อนกลับมาดูว่าเราใช้ชีวิตยากเกินไปไหม เราเคยทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างหรือเปล่า และเรามองข้ามความสุขเล็กๆใกล้ตัวไปหรือเปล่า ในคลิปนี้อยากจะชวนทุกคนมาตามหาชิ้นส่วนของความสุขที่หายไป เพื่อนำมาต่อให้สมบูรณ์อีกครั้งด้วย เจ็ด สิ่งง่ายๆที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ดี ข้อแรกเลยนะคะ การเขียน to do list ในทุกวันนี้มีเรื่องให้เราต้องคิดแล้วก็ทำเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ หากเราใช้ความจำอย่างเดียว ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเผลอลืมรายละเอียดเล็กๆไปได้ รวมถึงจัดลำดับความสำคัญได้ยาก การเขียน to do list อาจจะทำให้เราเก็บรายละเอียดได้ครบ แล้วก็จัดลำดับความสำคัญได้ดี เมื่อพร้อมแล้วนะคะ เตรียมหยิบปากกาแล้วก็กระดาษจากนั้นนึกถึงเป้าหมายแล้วก็สิ่งที่ต้องทำในแต่ละวัน เขียนลงไปเป็นข้อๆ กำหนดรายละเอียดแล้วก็เวลาให้ชัดเจน เพื่อจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่เราต้องทำ จากนั้นก็เริ่มลงมือทำกันได้เลยค่ะ สอง เข้านอนตรงเวลา เชื่อไหมคะว่าการนอนก็ช่วยเปลี่ยนชีวิตเราได้นะคะ ลองสังเกตตัวเองนะคะว่าช่วงไหนที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอตอนตื่นนอนก็จะเพลียไปทั้งวันเลย ส่วนช่วงไหนที่นอนตรงเวลาแล้วก็พักผ่อนเต็มที่ ตื่นมาก็จะสดชื่น มีสมาธิ และระเบิดไอเดียได้เต็มที่ ถูกต้องไหมคะ หากการนอนดึกเกินไปเนี่ยทำให้เราแบบว่านอนไม่พอ เราก็แค่อาจจะลองค่อยๆปรับเวลาทีละนิดนะคะ เช่นจากเดิมเนี่ยเราเคยนอนตีสองก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนเป็นตีหนึ่ง เที่ยงคืนแล้วก็ห้าทุ่มลงมาตามลำดับ เมื่อเราเริ่มรู้สึกชินกับมันแล้วนะคะ เราก็จะรู้สึกง่วงตั้งแต่บางทีเราอาจจะง่วงตอนสามทุ่มหรือว่าสี่ทุ่มเลยก็ได้นะคะ หาอะไรเปิดฟังเพลินๆก็จะหลับง่ายขึ้น สาม จัดโต๊ะทำงานให้น่านั่ง สภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยต้นไม้แล้วก็ธรรมชาตินะคะ อันนี้ย่อมแน่นอนทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ส่วนสภาพแวดล้อมที่มีแต่เสียงแตรแล้วก็กลิ่นควันจากท่อไอเสียน่ะ มันทำให้เรารู้สึกไม่ดีแล้วล่ะ เครียดแล้วก็อึดอัด นั่นเป็นเพราะสภาพแวดล้อมมันส่งผลต่ออารมณ์แล้วก็ความคิดของเรา สภาพแวดล้อมในที่ทำงานก็เช่นกันนะคะ หากโต๊ะเราเนี่ยเต็มไปด้วยกองเอกสาร หรือว่าเศษขยะเอยอะไรเอยอุปกรณ์ต่างๆที่วางเกลื่อนไม่เป็นระเบียบ แน่นอนว่ามันส่งผลต่อการทำงานไม่น้อยเลยค่ะ จะดีกว่าไหมถ้าเราจัดโต๊ะให้น่านั่ง แล้วก็ทำความสะอาดบ่อยๆ ไม่เพียงแค่จะทำให้บรรยากาศดีนะคะ แต่ยังช่วยคลายความเครียดแล้วก็หยิบจับอะไรได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นด้วย สี่ ออกกำลังกายทุกคนคงรู้ถึงประโยชน์ของการออกกำลังกายกันอยู่แล้วล่ะว่ามันจะเกิดอะไรบ้าง มันไม่ได้แค่ส่งผลดีแค่ช่วงสั้นๆด้วยนะ แต่ว่ามันคือการซื้อสุขภาพชีวิตให้ตัวเองเมื่อเรามีอายุมากขึ้น แต่เมื่อพูดถึงการออกกำลังกายทีไรหลายคนก็อยากจะเบือนหน้าหนีหรือว่าเดินหนีถูกไหมคะ เพราะว่าแค่คิดเนี่ยมันก็เหนื่อยแล้วหรือว่าอยากทำแต่ว่าเราไม่ได้ทำสักทีแล้วทำยังไงถึงจะออกกำลังกายเป็นนิสัยได้ล่ะ ก่อนอื่นเราต้องมีเป้าหมายก่อนค่ะว่าเราจะออกกำลังกายไปเพื่ออะไร โดยเริ่มจากเป้าหมายเล็กๆที่ไม่เกินตัวเราจนเกินไป แล้วก็เลือกวิธีที่เหมาะสมหาเพื่อนออกกำลังกายอันนี้ก็ดีนะคะ แล้วเมื่อพร้อมแล้วก็ควรเริ่มทันทีเลยค่ะ ต่อมาข้อที่ห้า ทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ เมื่อเราต้องรับมือกับความเครียดมากๆหลายคนหาทางออกด้วยการกินแก้เครียดตามใจปากทั้งของหวานเอ่ยของมันเอ่ยของทอดเอ่ยต่างๆ ตรงนี้มันอาจจะทำให้เรามีความสุขในระยะเวลาสั้นๆนะคะ แต่ว่ามันจะส่งผลเสียต่อร่างกายในระยะยาว ยังไงก็ตามนะคะ การให้รางวัลกับตัวเองด้วยการกินอะไรที่อร่อยๆ แบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ แต่ว่าถ้าเราทำบ่อยเกินไป มันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ในอนาคตได้ แต่ถ้าเราจะเลี่ยงแบบหักดิบไปเลย อันนี้มันก็จะยากไป เราอาจจะเริ่มต้นแค่ลดของที่ไม่มีประโยชน์ แล้วก็เพิ่มผักผลไม้ทีละมื้อ ค่อยๆปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราไปนะคะ แล้วค่อยๆปรับเมนูอาหารไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะดีกว่าค่ะ ข้อหก ดื่มน้ำให้เพียงพอ หลายคนมีความเชื่อว่ายิ่งดื่มน้ำเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี ต้องบอกว่าไม่จริงเสมอไปนะคะ เพราะว่าการดื่มน้ำมากไปทำให้ไตทำงานหนัก แล้วก็จะส่งผลต่อระบบอื่นๆของร่างกายอีกด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ ดื่มน้ำให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกายจะดีที่สุด โดยทั่วไปแล้วนะคะ จะอยู่ที่ แปด แก้วต่อวัน หรือประมาณ สองถึงสาม ลิตร ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่น้ำหนักตัวของเราด้วยนะคะ ข้อเจ็ด ทำ Habit Tracker หลังจากที่เรา list สิ่งที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ เพื่อทำให้เราได้รู้ถึงความสม่ำเสมอของตัวเราเองนะคะ เราต้องติดตามนิสัยของตัวเองด้วยค่ะ หรือว่าทำในสิ่งที่เรียกว่า Habit Tracker จากการวิจัยพบว่าคนที่ติดตามความคืบหน้าของเป้าหมายที่เราตั้งไว้ มีแนวโน้มทำได้ดีมากกว่าคนที่ไม่ติดตามเลยค่ะ และผลสำรวจจาก หนึ่งพันหกร้อย คนก็พบว่าคนที่จดบันทึกสิ่งที่ทานไปในแต่ละวันจะลดน้ำหนักได้มากกว่าคนที่ไม่ทำถึง สอง เท่าเลยทีเดียว เราจะพบว่า Habit Tracker นะคะทำให้เราเห็นภาพรวมของการเปลี่ยนแปลง ช่วยให้เราสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็มีความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง โดยเราสามารถทำได้ตั้งแต่ในแอปพลิเคชัน หรือจะเขียนด้วยมือก็ได้ค่ะสำหรับคนที่อยากเขียนด้วยมือ เพียงแค่เตรียมปากกาหลายๆสีเอาไว้ แล้วก็สมุดหนึ่งเล่ม สร้างสรรค์ตารางการติดตามได้ตามความชอบ เมื่อเราพร้อมแล้วนะคะ ก็นึกถึงสิ่งที่อยากทำแล้วก็เขียนลงไปได้เลยค่ะ ถ้าวันไหนทำเรียบร้อยแล้วก็ระบายสีลงในตาราง ส่วนวันที่เราไม่ได้ทำก็เว้นไว้จนครบเดือนตามที่กำหนดที่เราตั้งไว้นะคะ แล้วก็มาดูภาพรวมกันว่าความเปลี่ยนแปลงคืบหน้ามากน้อยแค่ไหน จากทั้ง เจ็ด ข้อที่กล่าวมานะคะ อาจจะดูเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาที่ทุกคนต่างก็รู้กันอยู่แล้ว แต่เชื่อไหมคะว่าสิ่งเล็กๆที่อุ้มพูดไปนะคะ ก็นับเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในขั้นต่อๆไป หากใครอยากเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น แล้วก็หันมาทำอะไรเพื่อตัวเองบ้าง ลองนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปปรับใช้ดูนะคะ อย่ามัวแต่รอแล้วก็ผัดวันไปเรื่อยๆ เพราะทุกวันมันคือโอกาสในการเริ่มต้นใหม่แล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นค่ะ โอเคค่ะ ยังไงถ้าทุกคนชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ คลิปวิดีโอหน้าอุ้มมีอะไรมาฝากคอยติดตามกันนะคะ ในส่วนของคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย